ครับ SK Channel นะครับ วันนี้ได้รับจดหมายนะครับ จาก Google นะครับ Google เขาส่งมานะครับ อันนี้เป็นของ Google AdSense นะครับ เกี่ยวกับการยืนยันที่อยู่นะฮะอ่ามันจะมีชื่อที่อยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็จะปิดเป็นไว้นะครับอ่าข้อมูลที่อยู่ข้างในนะครับ มันจะเป็นรหัสยืนยันตัวตนอ่าไม่ใช่ครับ รหัสยืนยันที่อยู่นะครับ ไอยืนยันตัวตนนั้นเป็นขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนที่สองนะครับ ส่วนใหญ่แล้วคนที่เป็นยูทูบเบอร์นะครับ ก็จะได้รับจดหมายฉบับนี้นะครับ เป็นการยืนยันที่อยู่นะครับ เพราะว่าเราจะถอนเงินหรือว่าอะไรนั้นนะครับ ก็ต้องอายืนยันที่อยู่ก่อนนะครับ เดี๋ยวข้างในนะครับ เป็นยังไงก็ค่อยว่ากันนะครับ วันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากนะครับ เพราะว่ารอหลายเดือนเหมือนกันนะครับโอเคนะครับท่านผู้ชมนะฮะสู้ๆนะฮะคนที่กำลังทำช่องอยู่นะครับ ก็เอาใจช่วยนะฮะอันนี้เป็นด่านที่สองนะครับ ถ้าด่านนี้ผ่านก็แสดงว่า ก็เป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวได้เลยนะครับ สวัสดีครับผมนะครับข้างในนะครับ มันจะเป็นรหัสพิงนะฮะในการยืนยันที่อยู่นะครับอ่าอันนี้ผมก็เซ็นเซอร์ไว้นะครับไม่ใช่เซ็นเซอร์นะครับทับกับนิ้ว <laughs> ไม่เห็นนะเขาให้ยืนยันนะครับ ด้วยพิงนะตัวนี้นะครับ เลขนี้นะครับภายในสี่เดือนนะครับ ก็รับมาแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะไปยืนยันในระบบอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคสวัสดีครับ